โอ้หลังจากได้รับอิทธิฝนตกจ้ามาดูน้ำดูท่าค่ะหลังจากที่ได้รับอิทธิพลจากไอ้พายุวิภาจ้าอยู่ที่ ฝายน้ำปัวค่ะ บ้านนาฝานตำบล สถานอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะตอนนี้ค่ะ โอ้น้ำแรงมากค่ะ ก็จะมีผู้นำชุมชนหลายคนค่ะมาดูกลัวฝายบริเวณตรงนี้แหละขาดค่ะถ้าฝายตรงนี้ขาดนี่โอ้โหน้ำค่ะน่ากลัวมากเลย ถ้าน้ำตรงนี้ขาดนะทุกคน อำเภอปัวไม่มีที่อยู่เลยค่ะทุกคน นี่คือปลายน้ำนะคะปลายน้ำค่ะ ย้อนกลับมาดูทางน้ำกันบ้าง ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะจ๊ะยังไม่หยุดเลย ไปไหน ทุกคนให้ความสำคัญมากเลยอุ้ยน่ากลัวมากเลยเนาะ เนาะ ไปดูน้ำได้ ปีกล้วยมาเหรอ <laughs> แทนที่จะได้ปลาติดมือ เป็นไงน้ำขาดบ่พ่อ ปลา พี่เดือนข้ามได้ไหมน่ะ ได้อยู่ใช่ไหม ดูบางเวลาโดนน้ำลำน้ำ ไอ ห้วยล้าท่วม เป็นทะเลน้ำเลย ผลกระทบจากพายุวิภา เข้ามาอำเภอปัวตั้งแต่ตี 2ของวันที่ 21 ค่ะ คืนวันที่ 21 เลยนะทุกคน วันที่ 22 ตกทั้งวัน วันนี้เช้าวันที่ 23 คนเกษตรก็เลยแวบ ออกมาดูน้ำดูท่า ดูมวลน้ำ นี่นะคะ ถนนตรงสันเขื่อนค่ะ เขื่อน น้ำปัว โอ้โห ลื่นเลยลื่นเลย ป้าแสดงว่าก่อนหน้านี้นะ มันนำโคลนขึ้นมาใส่บนถนน
ตรงนี้อยู่อีกด้านนึงครับที่น้ำมันท่วมแล้วนะครับ นี่ชาวบ้านเขาก็กำลังออกมาดูมา
บางเวลา
ระวัง บ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทแบบโบราณโบราณนะครับไม่มีคนอยู่นะเพราะว่า
บางเวลาบางเวลา
บอสของรีสอร์ทเนี่ยสั่งให้นักท่องเที่ยว ออกจากรีสอร์ทไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้วยล้านะครับที่เราถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้
<laughs> ตรงนี้ลำห้วยล้าลำน้ำห้วยล้าเจอน้ำปัว
มี
<laughs> โอ้โห
ท่อสี่เหลี่ยมนะครับท่อสี่เหลี่ยมออกด้านนี้นะครับ
บล็อกคอนเวิร์ต
box culvert นะครับน้ำจะไหลลงที่ box culvert ที่เรายืนคว่ำอยู่ตรงนี้นะครับ
แน่ไง แยกไปทางนู้นแล้วก็ทาง
ด้านนึงนะครับ
โอ้โห
น้ำไหลตามท่อห้วยล้านะครับ ตรงนี้คือสายน้ำนะครับสายน้ำที่มาจากห้วยล้า
นี่จ้ะบริเวณน้ำวนนี่ น้ำวนนี่ก็คือที่จุด เชื่อมต่อ ค่ะปล่อยน้ำทิ้งระหว่างลำน้ำห้วยล้าค่ะนี่ค่ะตรงที่เป็นวนๆสะดือนี่จ้ะทุกคน ลึกมากนะคะทุกคนกว้างขนาดไหนค่ะ ตั้งแต่ คนเกษตรยืนเนี่ยไปถึง เสื้อสีขาวๆนะคะนี่คือ ความกว้างของบล็อกคอนเวิร์ตน้ำยังไหลไม่ทันเลยนะคะทุกคนมันมามาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะนู่นค่ะ อีกจุดหนึ่งทางนู้น ปล่อยกันสองที่นะจ๊ะทุกคน แต่ยัง ระบายน้ำ ไม่ทัน เนี่ยตรงนี้ลึกมากเคยมาจอมเบ็ดอยู่จ้ะ รีสอร์ท คาเฟ่เบาๆค่ะของบางเวลา ลุยน้ำจ้ะทุกคนโอ้โหน้ำพัดแรงมากเลย นี่คือสถานการณ์มาดูน้ำที่บ้านห้วยล้านะคะ ตำบลสถานอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะบ้านของคนเกษตรนี่ค่ะ ส่วนบริเวณบ้านนะ เห็นไหมคะที่บ้านยกสูงๆไม่ท่วมจ้าแต่บริเวณทุ่งไร่ที่นาพืชสวนผลผลิตทางการเกษตรราบเป็นหน้ากลองค่ะ